สวัสดีครับ เวลามาเที่ยวญี่ปุ่นนะครับเอ่อมากับทัวร์และ มาทัวร์เอง ก็มากับทัวร์ก็เอ่อมาง่ายก็ สนุกดีนะครับ ก็ เอ่อ ไม่ต้องคิดเอ่อไปไหนต่อ ไม่ต้องคิดกินข้าวที่ไหนดี แต่บางบางครั้งนะครับเอ่อต้องรีบไปเพราะว่าไป หลายหลายที ก็วิวสวยมากแต่ว่าไม่มีเวลาถ่ายรูป ก็เสียใจนะครับ ก็ มาตัวเองก็ แต่ว่าเอ่อต้องจอง โรงแรมต้องจองรถไฟฟ้าชินคันเซ็นต้องจอง รถบัส อืม ยากนิดหน่อย ช่วงนี้นะครับ คนต่างชาติ เช่ารถก็ขับรถตัวเองไปเที่ยวตัวเองก็ผมดูบ่อยๆนะครับ ก็วันนี้นะครับก็ผมแนะนำ เอ่อขับรถที่ญี่ปุ่น อะไรไม่เหมือนขับรถในประเทศไทย ถ้าขับรถไปตัวเองก็ ลองเปรมได้เต้นได้นะครับ ใจจะมีเธอเธอมีเธอเธอคนเดียว ก็ถ้า นั่งรถไฟฟ้า ลงเปรมแบบนี้ไม่ได้ ก็ถ้าไปสามสี่คนถูกด้วยนะครับ ก็ถูกมากกว่านั่งรถไฟฟ้านะครับ โอเคไปกันเถอะนะครับ โอเค ออกข้างนอกมาแล้ว อะไรไม่เหมือนรถในญี่ปุ่นว่ากระจกหน้า ติดสีไม่ได้ ติดฟิล์มไม่ได้ กระจกที่นี่ก็ติดสีไม่ได้ เพราะว่า ไม่ไม่เห็นหน้าคนขับรถ ก็ที่นี่ติดสี ได้สีดำก็ได้ กระจกหลัง ก็ ติดสีก็ได้สีดำก็ได้ กระจกที่นี่ก็ได้ กระจกที่นี่ติดสีไม่ได้ ถนน ในญี่ปุ่น ก็มีคนเดินเยอะๆนะครับถ้ามีสี กระจกหน้า มองไม่เห็นคนเดิน ก็อันตรายนะครับ เวลาขึ้นทางด่วน เราใช้บัตร อี ที ซี นะครับ อี ที ซี Electronic Toll Collection System ก็ บัตรนี้ใส่ที่นี่นะครับ อี ที ซี โอเค เอ่อเวลาขับรถที่ญี่ปุ่นนะครับ ก็ห้ามทำอะไรว่า เอ่อหนุน ต้องใช้ seat belt เอ่อภาษาไทยอะไรนะ seat belt ต้องใช้นี่นะครับ ทุกคนต้องใส่นะครับต้องใช้นะครับ ทุกคน ไม่ใช่แค่คนขับรถนะครับ ก็ถ้านั่ง นั่งหลัง ก็ต้องใช้นะครับ ทุกคนนะครับ ถ้าไม่ไม่ได้ใช้ก็โดนจับนะครับ ก็ สอง ใช้มือถือไม่ได้ ใช้โทรศัพท์ไม่ได้ ก็ เอ่อก็ คุยกันไม่ได้ ดูข้อความไม่ได้ ใช้ ไลน์ เล่น ไลน์ ไม่ได้ เล่น Facebook ไม่ได้ ก็ระวังนะ จับอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับ จับอย่างเดียวไม่ได้ใช้ ไม่ได้คุย ไม่ได้ดู แต่ว่า โดนจับนะครับ ระวังนะครับ เวลาขับรถในประเทศญี่ปุ่นนะครับ เอ่อ ระวังความเร็วนะครับ ถ้า เร็วมากไปโดนจับง่ายนะครับ จริงๆนะครับ บ่อยบ่อยๆนะครับ ที่เมืองไทยนะ ผมเห็นว่าเอ่อคนขับรถ ขับรถเร็วมากมากไป เร็วมากปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ซ้ายขวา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 ปู เอ่อถนนธรรมดาเอ่อ วิภาวดี เอ่อความเร็วร้อยยี่สิบร้อยสามสิบเอ่อ บางคนที่ร้อยห้าสิบกว่า ก็ เร็วมากใช่ไหมครับ ก็เร็วมากกว่า ทางด่วนที่ญี่ปุ่นนะครับ ทางด่วนที่ญี่ปุ่นแปดสิบหนึ่งร้อย บางที่ร้อยยี่สิบ ทางด่วน ในเมืองโตเกียวนะ หกสิบนะครับหกสิบเอ็นนะครับบางทีห้าสิบเอ็นนะครับ ทางด่วนนะห้าสิบเอ็นนะครับ โอเค วันนี้หมดแล้วกลับบ้านดีกว่า ก็แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย。